สวัสดีค่ะ วันนี้มีโครงการเกษตรอาหารกลางวันของน้องๆหนูๆมาฝากค่ะเป็นของบริษัทคากิว ผักสดๆจากเยาวชนสอนหนูปลูกผักน้องอิ่มท้องพี่อิ่มใจ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการและสร้างผลกระทบเชิงบวกแก่ชุมชนอย่างยั่งยืน คากิวบริษัทชั้นนำระดับโลกด้านอาหารและเกษตรกรรม ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการส่งเสริมความมั่นคงทางอาหารของโลกควบคู่ไปกับการขับเคลื่อนสังคมไทยผ่านการสานต่อ โครงการเกษตรอาหารกลางวัน อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 ผ่านการจัดอบรมเพื่อมอบองค์ความรู้และความเข้าใจในการทำการเกษตรให้นักเรียนในจังหวัดสระบุรีและจังหวัดนครราชสีมากว่า 6,000 คน โดยยังคงดำเนินโครงการเกษตรอาหารกลางวันต่อไปเป็นระยะเวลาอีกอย่างน้อย 2 ปี พร้อมเพิ่มงบประมาณสนับสนุนโครงการอีก 6 ล้านบาท โครงการนี้คากิวร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้ว ถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ ให้เยาวชนอายุ 7-14 ปี พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้กลุ่มคนรุ่นใหม่หันมาสนใจประกอบอาชีพในภาคเกษตรกรรมนอกจากนี้ยังส่งเสริมความตระหนักรู้เกี่ยวกับอาหารและโภชนาการ พร้อมผลักดันให้นำผลผลิตทางการเกษตรจากโครงการมาใช้เป็นวัตถุดิบประกอบอาหารกลางวันภายในโรงเรียน โครงการเกษตรอาหารกลางวันช่วยเพิ่มโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ไม่ว่าจะเป็นผักที่ปลูกบนดินผักไฮโดรโปนิกไข่โอเมก้า 3 ปลานิลปลาดุกเห็ดนางฟ้า ในปีที่ผ่านมา โครงการนี้สร้างผลผลิตทางการเกษตรรวมมูลค่ากว่า 1.3 ล้านบาท นำไปใช้เพื่อการบริโภคภายในโรงเรียนและวางจำหน่ายในตลาดท้องถิ่นนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 ดำเนินการในโรงเรียนไปแล้วกว่า 40 แห่งมีนักเรียนได้รับประโยชน์กว่า 6,000 คนและยังขยายผลเชิงบวกไปยังชุมชนและพื้นที่โดยรอบ นอกจากนี้ยังดำเนินโครงการน้องอิ่มท้องพี่อิ่มใจ จัดหาผลิตภัณฑ์ไก่สดและไก่ปรุงสุกส่งมอบให้โรงเรียน 8 แห่ง ในจังหวัดนครราชสีมาและอีก 9 แห่งในจังหวัดสระบุรี ทุกสัปดาห์โดยตลอด 5 ปีสนับสนุนมื้ออาหารให้โรงเรียนในประเทศไทยไปแล้วกว่า 5 ล้านมื้อ ล่าสุดขยายระยะเวลาการดำเนินโครงการเกษตรอาหารกลางวันอีก 2 ปี หนึ่งในเป้าหมายสำคัญคือการพัฒนา Agriculture School จำนวน 4 โรงเรียนเพื่อนำร่องให้เป็นโรงเรียนต้นแบบการเรียนรู้ด้านเกษตรกรรมสมัยใหม่ มุ่งถ่ายทอดความรู้และทักษะด้านการเกษตรแก่บุคลากรครูและนักเรียน พร้อมนำเทคโนโลยีทางการเกษตรมาปรับใช้ และจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนในโครงการร่วมปลูกผักและแลกเปลี่ยนความรู้ ส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ก้าวสู่การเป็นเกษตรกร ชี้แนะแนวทางการศึกษาต่อและโอกาสในสายอาชีพเกษตรกรรม พร้อมช่วยยกระดับโรงเรียนให้กลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้สำหรับการทำเกษตรสมัยใหม่ โครงการนี้ดีมากๆเลยนะคะ มีประโยชน์ต่อเด็กๆในโรงเรียนมากเลยผักที่น้องๆปลูกดูสดน่าทานมากเลย ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ